น่ารักเชียว
เนี่ยอิจินิซันเนี่ยอาริกาโต
โอ้ยแม่ใครกล้าอุ้มเนี่ยตัวเนี้ย เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบ อี พี หนึ่งร้อยสิบครับผม หนึ่งร้อยสิบ อี พี แล้วนะครับผมกูจะทำจนกว่าลุงจะลาออกอะ ท่านผู้ชมว่าเฉียบ อี พี ที่สองร้อยเนี่ยลุงแม่งยังอยู่ไหม โอเคเราจะไม่พูดเรื่องการเมืองเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนเบื่อแล้วก็เอียนนะครับผมอ่านข่าวติดตามข่าวสารกันมาทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกฮะวันเสาร์แบบนี้ให้ช่อง PRIMKUNG นะครับให้รายการเฉียบเฉียบนะครับผมบรรเทาสมองบรรเทาความเครียดนะครับผมไม่ต้องคิดมากอะไรเลยนั่งดูคลิปแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับชื่นชอบ TikToker คนไหนชื่นชอบผลงานคนใดไปตาม follow ไปติดตามผลงานนะครับผมได้ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลิงก์เยอะ เยอะวันนี้เยอะเยอะมากท่านผู้ชมไอโพนี่มึงคัดมาสองอาทิตย์ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปวิดีโอไหนได้เป็น เอ็ม วี พี ไป
โอ้ยแสงแดดมันแยงตา แต่ถ้ายูมองมา มันแยงใจ โอ้ยแสงแดดมันแยงตา แต่ถ้า
มุกนี้ถ้าไปเล่นนะโดนผัวเขาถีบเลย
ยูมองมา มันแยงใจ โอ้ยแสงแดดมันแยงตา แต่ถ้ายูมองมา มันแยงใจ
ชอบตรงเนี้ย อ่านว่าอะไรอ่ะน้องใครใครอ่ะก็น้องใครไงใคร คนนี้แหละ เฉียบ เฉียบมากต่อ หูย
Izinkan aku bersamamu.
ส่งอะไรวะเนี่ย
Izinkan aku bersamamu.
ไอ้สัตว์โคตรดี อ่าเฉียบ เฉียบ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 อ่ะเอากูแต่หัวม้วน
Izinkan aku bersamamu.
ดี ดีนะ ดีนะ คุณนึกว่าริวดาบไม้ฮะเคยดูไหมฮะชาแมนคิงอะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนอู้ดีดีอ่ะคลิปนี้ดีอ่ะไอ้เชี่ยโห หมา หมามันไม่รู้เนาะ คนไม่เข้าใจร้ายแกล้งหมา หมาไม่รู้เนาะใช่ไหมมันไม่รู้ใช่ไหมว่านั่นคือกระจกไม่รู้เนาะไม่รู้ไม่รู้เออกูไม่รู้แหละไม่ให้สักเฉียบมาแกล้งหมาไม่น่ารัก
ประเทศไทยมีวัคซีนโควิดอยู่ในมือมากที่สุด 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 ประเทศไทยมีวัคซีนโควิดอยู่ในมือ
ขออนุญาตกดไลค์อ่ะ
มากที่สุด
หัวเราะทั้งน้ำตา เออ เฉียบเฉียบเฉียบว่าคุณตั้งเหรอฮะ ดับเบิลยู เอ็น ดี นะครับ หัวเราะทั้งน้ำตาจริงๆนะแม่ง ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย
تے منگ کے کردا او در در دے میں ٹکڑے منگدا او تے منگ کے کردا۔
อีแถมตบด้วยทีนึงเฉียบเฉียบเฉียบอ่ะคลิปวิดีโอจากคุณคมคนเสียเส้นนะครับผมที่ชอบมา follow ได้นะจ๊ะ ฮะ ฮะ คือเขาปลอมตัวเหรอ เอาเอาเอาเมียจำไม่ได้ ฉันเอง โอ้ที่รัก กูนั่งดูอะไรเนี่ย เมียจำไม่ได้คุณผู้ชมต้องถอดอะเมียหนึ่งโล เฉียบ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 อ่ะอย่าผ่านนี่ดีนะดีดีตา
ก่อนที่คุณตาจะไป
คลิปนี้ผมดูแล้ว
ใครคือนายกที่ดีที่สุดในยุคคุณตา
ประยุทธ์ จันทร์โอ
แม่ตาเสียแล้ว ก่อนที่คุณตาจะไป
ไปซะตาไปซะ
ใครคือนายกที่ดีที่สุดในยุคคุณตา
ประยุทธ์ จันทร์โอ
แม่ตาเสียแล้ว ก่อนที่
ตาเสียละ เฉียบ เฉียบอ่ะคุณเอกเคยออกแล้วนะครับผมที่ชอบมา follow มาติดตามนะครับดีนะดีนะต่อนะ น่ารักเชียว
いち、に、さん、に、ありがとう。
โอ้ยแม่ใครกล้าอุ้มเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห
いち、に、さん、に、ありがとう。
มึงเถียงมันต่อยเร็วดิ ดูแคปชั่นเมียว เฉียบเฉียบเฉียบป่ะต่อต่อวันนี้มารัวนะมาอีกแล้ว
เป็นนายกที่โคตรขี้ขลาดตกหลุมรักเรือดำน้ำขนาดผู้นำไทยฉันเป็นประสาทไอ้ประยุทธ์มันไม่เต็มบาท
จริง
ยังมีหน้ามาพูดนะจ๊ะคนไกลสิอดตายแล้วหามึงไปทำอะไรอยู่วะ
จริง อืม
ในละเงินละเงินเยียวยา
อืม
นะจ๊ะ
กูไม่อ่านนะจอบหลอย หารไหมไม่เพราะของที่มีอยู่ก็เยอะพอแล้วจับหลอย
จ้า นะจ้า พ่อมึงสี
จับหลอยอ่ะ เขามาสุดด้านนี้จริงๆนะคนนี้นะถ้าคุณชื่นชอบเนี่ยคุณมา follow เขาได้นะครับอย่างที่ผมบอกฮะเขาสุดด้านนี้จริงๆฮะอืมเฉียบ เฉียบอะ
แล้วแม่ก็ช่วยขยำมัน เราสองคนจุดไฟให้สุก
อ๋อ
เมาแล้วก็ลืมป้องกันจ้ะ
เมาเนื้อ เฉียบเฉียบเฉียบอะน่ารักน่ารักคุณเอ๋ยเหรอ
นี่หนูได้ออก PRIMKUNG
แล้วไง
แม่เคยดูปิม
เขาเขาไปบอกแม่เขาเลยเหรอ
คุงใช่ไหม
เออเออเออเฮ้ยก็ที่มันเป็นลิงกับหมาไง
ไม่ใช่
แม่ครับ แม่ฮะ หนูเองคุณแม่ ผมว่าดีใจโอ้โหคุณแม่เคยดูเราเลยเหรอโอ้โห
ก็ที่มันเป็นลิงกับหมาไง
เอ
ไม่ใช
อ่ นั่นมันปังคุงกับเจมฮะ เหลือจะเชื่อ คุณเอ๋ยใครยังไม่ follow มา follow น่ารักติดอย่างเดียวคุณเอ๋ยผมแต่งงานแล้วถึงผมโสดคุณเอ๋ยก็ไม่เอาผมหรอก เฉียบเฉียบเฉียบอะ ต่อต่อปังคุงมาแล้วกู
อดทนอีกที
อะไรอ่ะ
นะจ๊ะ
เพลง cover เหรอ นะจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึง อดทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไรคืนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูหน้าผู้หญิงคนนี้นะคนที่อยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวดูนะ
นะจ๊ะพ่อมึง
หน้าเขาอย่างโลกอะ
อีกทีก็ไม่ไหว โอกาส
เฉียบ เฉียบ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 มา น้ำลายไหลเลย ชื่อเพลงว่านะจ๊ะพ่อตืดสิคุณพรจันทร์ featuring กับจุ๊บแจงเจนจิราใครที่ยังไม่เคยเข้ามาฟังอ่ะเข้ามาฟังกันนะ <laughs> หุยเพลงมาแรงอันดับหนึ่งคุณผู้ชมเพลงมาแรงเลยนะคุณห้ามพลาดนะเออ อะไรอ่ะช่องสาม ละครช่องสามอ่ะ ทำไมอ่ะ ว้าว ว้าว ว้าวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเชี่ยนางเอกเป็นคนเก่งเลย โอ้ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง โอ้ยอะไรวะเนี่ย ที่ท่านดูอยู่เนี่ยจากช่องสามนะครับไม่ใช่หนังจากประเทศอินเดียนะฮะ ท่านผู้ชม ประสาทผมแม่งเสียวเลย ละครเรื่องอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะใครรู้ชื่อละครคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะครับผมใครรู้ชื่อละครนะขออนุญาตนะครับเฉีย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 บอ่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ หมูสเก็ต คู่แข่งหมูกระทะ หมูเก่งอ่ะ แล้วมันกินได้จริงใช่ไหม หรือไม่ได้วะ คีเอทฮะ คลิปวิดีโอจาก channel TikTok เกียนสุดตรีนนะครับผมเฉียบเฉียบเฉียบอะอย่าไปทำตามนะน้องๆนะ เออ ใส่ไม่ได้อะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูฮะมึงจะบ้าแล้วไง โธ่ เออคือ แม่ น่าจะเก็บงานให้ดีกว่านี้หน่อยนะ เฉียบเฉียบเฉียบอะคลิปวิดีโอจากมูราฟานะครับผมโหยอดวิวเกือบสิบล้านนะท่านผู้ชม ต้องให้อาจารย์มาสอนมาเนี่ย
โอเคครับทุกคนในที่สุดเราก็ได้ไขปริศนาของเสียงตัวนี้ออกนะครับผมมันคือตัวเงินตัวทองหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตุยเฮียนะครับผมอ่า
อ่าผมเคยดูคลิปนี้ ผมเคยดูแล้ว ครับ ครับผม
ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงมันร้องมันไม่เค่ยร้องให้ใครฟังเลยแต่นักวิจัยคนหนึ่งชื่อแองกี้เบิร์ดนะครับผมเขาได้ค้นพบแล้วว่าเสียงตัวนี้ว่ามันร้องยังไงทุกคนลองตั้งใจฟังนะครับผม
ใช ชื่อแปลกๆมันลองยังไงนะครับ
เฮ้ยเข้าใจกันทันทีมันจะหาเรื่องอยู่นั่นแหละเมื่อวานทีแล้วโมโหนะไอ้คนถ่ายรูป
นี่เราได้ยินเสียงตัวเงินตัวทองกันมานานมากนะฮะ
มันถ่ายได้ยังไง ผมก็ทำนิ้วผมไปเรื่อย
เอ่อ
อ่า
รีบดูก่อนโดนลบฮะ พี่แองกี้เบิร์ด มา follow กันได้ เฉียบฮะ ผมดูแล้ว
ผลวิจัยจากแพทย์ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยเลยนะครับว่าถ้าเราดูหนังมากเกินไปมันจะมี side effect ที่ไม่ดีอยู่ประมาณแบบเจ็ดถึงสิบข้อนะครับผม ข้อแรกครับความทรงจำจะเริ่มหายครับ
ข้อแรกฮะ อืม
ข้อสองครับ
ข้อสองฮะ
ข้อสองครับ
ข้อสองคือ จำไม่ได้ดิ <laughs> เคยดูแล้ว อันไหนผมดูแล้วผมจะบอกว่าผมดูแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อคืนไม่น่าไถ TikTok ทั้งคืนเลยฮะเรียบร้อยเลยแอบ spoil ก่อนเลยอ่ะ <laughs> ก็ลองดูคนที่ดูหนังแนวนี้มากเนี่ยนะครับความจำจะไม่ค่อยดีนะครับนี่ผมให้เฉียบไปยัง เฉียบ เฉียบฮะผมให้เฉียบไปยังวะ คุณบังบอยฮะ โรแมนติกเฉยเลยคืออะไรอ่ะ มันโคตรเท่ท่านผู้ชม แนมเนื้อ สี่เฉียบ เฉียบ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 อ่ะ คอมเมนต์ใจเกเร ต่อ
มึงคือแม่กูกลัวกูเหงากูแบบกูเคยบ่นว่าอยากเลี้ยงหมา
อะไรอะขนมปังเหรอ
แม่กูก็สั่งหมามาให้กูสองตัว อีเหี้ยมึงดู
หมาอะไรอะ
มันมันแบบมันบีบได้เว้ยเนี่ยเดี๋ยวปั้นให้ดู
อ๋อมันบีบได้เหรอ
อันอันนี้คือหมาใช่ไหมบอกกูที มึงเป็นพันธุ์ไหนเนี่ย ไส้กรอกเหรอ ดัดชุนเหรอ งง แม่กูก็หาซื้อมานะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นมก มก ไอ้เหี้ยมึงดูสัตว์
เฉียบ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 อ่ะคุณชื่ออะไรอ่ะอู้น่ารักจัง
สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันเป็น แม่ของเจ้าของหมา
อ๋อนี่ยังเลี้ยงก็อยู่นะ
เมื่อมากูเดีย
อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะเออผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมเอาเป็นว่ามา follow ตามนี้แล้วกันนะครับ นี่เขาเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังนะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นมานะบอกให้นะ
อีบูบีผู้มีพระคุณมึงมาแล้วนะ
เขาเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังเลยนะ นี่นะเหรือค่าหัวพันห้าอ๋อที่ว่าสลบไปใช่ไหมผมเคยดูแล้วคลิปเนี้ย แต่คนก็มา adapt ไง นี่ฮาคิราชัน คือผมเคยดูแล้วแต่ไม่ไม่มีในโหมดแบบวันพีซอะไรเงี้ย เฉียบ เฉียบเฮ้ยแล้วอยู่ๆเขาสลบไปได้ยังไงวะท่านผู้ชมหรือว่าเพิ่งจะแบบนับไงเออเขาตัดมาช่วงที่แบบตอนนี้ไงจริงๆแล้วอาจจะแบบเออเพิ่งเพิ่งแบบเพิ่งล้มไปแล้วขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มั่ว
ขอให้นักศึกษาทุกคนปลอดภัยจากโควิดรักษาระยะห่างสวมถุงเอ่อสวมหน้ากาก
ครับ อาจารย์ เออ
สวมหน้ากากด้วยนะ
เออถุงมือใช่ไหมฮะอาจารย์รังสรรค์นะ ถุงมือถุงมือเวลาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมฮะ
ขอให้นักศึกษาทุกคนปลอดภัยจากโควิดรักษาระยะห่างสวมถุงเอ่อสวม
ถุงมือ อาจารย์อย่าลอกดิ อาจารย์ไปลอกอ่ะ เฉียบเฉียบเฉียบอะอาจารย์ไปลอกอาจารย์อย่าไปลอกดิ
เนี่ยแหมเอ้ยใครนั้น
ยศสะทอนอีกแล้วนะ
ยศธร ตัว รีวิว อย่างอร่อยเลยครูก็หิวเป็นนะ ดูดนิ้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวในห้องมีลุงพลเนี่ย
อ่าอ่าโน
สามเจ็บ เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะสำหรับ part นี้ เอ็ม วี พี ขอคือ
Izinkan aku bersamamu.
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับผม หัวไป วันเสาร์แบบนี้พักผ่อนนะครับเก็บแรงเก็บกำลังใจนะครับผม ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำได้แค่นี้จริงๆถ้าผมมีเงินเยอะมากๆเนี่ยผมอยากจะซื้อวัคซีนแจกพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ กูก็ไม่ได้มีตังค์ก็รู้ <laughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย